เรายังคงอยู่ในกองมันฮา The Musical นะครับ แล้วก็เรื่องราวก็ได้ดำเนินมาถึงครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงที่แล้วเมื่อสักครู่นี้พระเอกซุปสตาร์ชื่อดังอย่างคุณลูกโซ่นะฮะกำลังจีบนักแสดงตัวประกอบหน้าใหม่ ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงอย่างน้องเหมียวเนี่ยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเชิญคุณอาครับ
ผมว่าก่อนจะไปชมต่อพวกเราต้องเอาใจช่วยน้องเหมียวกันหน่อย
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างความฝันชื่อเสียงกับสิ่งที่เธอจะต้องเอาไปแลก
นั่นสิครับ น่าสนใจอย่างมากครับ
เชิญชมครับ
ดิฉันทราบดี ว่าดิฉัน ไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่คฤหาสน์อัครอภิมหาปั้มสกุล นามสกุลนี้เล่นไงให้อินวะ แต่ดิฉัน จะไม่ขอไปจากบ้านหลังนี้ จนกว่าจะถึงวันเปิดวินัยกรรม
ขอโทษครับ ผู้กำกับให้มาตามนะครับ
เออนายมาก็ดีแล้วสง่า
สว่างครับ
นั่นแหละจริงๆไม่น่าลืมเนาะเล่นแสบตาเลย เดี๋ยวนายช่วยมาดูฉันหน่อยนะว่าฉันเล่นอ่อนหวานขึ้นหรือยัง
อ๋อครับครับ
เรื่องของเราทั้งสองคน คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แม้หัวใจของดิฉัน มันจะตรงกันข้ามกับคำพูดของดิฉันก็ตาม
ชอบมากเลยครับ ชอบมากจริงๆนะครับชอบมากชอบคุณมากเลยครับ หมายถึงการแสดงนะครับ
เอ้าแล้วใครหมายถึงอย่างอื่นอ่ะ หรือว่า เอ๊ะ
เอ้ยเปล่านะครับผมไม่ได้ชอบอะไรคุณนะครับคือดอกไม้ดอกกุหลาบอันนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ คือผมไปซื้อมาแล้วเอ้ยหมายความว่า คือผมไปซื้อมาแล้วก็แบบมีคนฝากมาให้คุณเนตรต่างหากล่ะครับ
ดอกไม้ อ๋อ
อยู่ตรงนี้กันนี่เอง
ดอกไม้
คือผู้กำกับให้น้ำแข็งมาตามหาคุณลูกโซ่นะคะ มีใครเห็นกันบ้างไหม น้ำแข็งต้องรีบถ่ายให้เสร็จทันเวลา เพราะปกติแล้วตอนค่ำๆเนี่ยน้ำแข็งจะต้อง นั่งสมาธิ เจริญสติภาวนานะคะ เห็นบ้างไหมคะ
ครับอ๋อคุณลูกโซ่ใช่ไหมฮะก็ อยู่ที่ห้องพักนักแสดงอะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ ฉันว่าจะถามนายตั้งนานแล้ว ว่าทำไมนายต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขี่ขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะเว้ยป่านเนี้ย สวนไปนานแล้วนะ
ก็เขาเป็นผู้กำกับผมนี่ครับเขาก็เป็นเจ้านายผมด้วย ผมจะไปทำอะไรเขาได้อะครับ ผมก็ต้องปล่อยไป
ปล่อยอะไร อย่างนี้เขาเรียกว่ายอมขี้ขลาดว่ะ โอ้ย เอางี้เดี๋ยวฉันสอน ฉันจะเป็นผู้กำกับแล้วนายด่าสวนกลับมาเดี๋ยวฉันด่านายนะโอเคนะ
ครับ
ไอ้ขาสั้น ไอ้พุงยื่นไอ้ฟันเหยิน ไอ้หัวเถิกขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิไอ้ซี่โครงบุบขึ้นอีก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 กอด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 ไอ้แมงดา
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้าย โอ้ย บิวตั้งนาน ใจร้าย โอเคโอเค
ตกลง น้องเหมียวสนใจข้อเสนอพี่ไหมจ๊ะ
คือว่า
น้องเหมียว น้องเหมียวรอโอกาสนี้มาทั้งชีวิตแล้ว ถ้าน้องเหมียวปฏิเสธพี่อ่ะ พี่ว่ามันน่าเสียดายนะครับ
คือ
อ่ะเอาเป็นว่าพี่ตามใจน้องเหมียวแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หวนคิดถึงวันนั้น ฉันจ้องมองท้องฟ้า แสนไกล ขอบฟ้า สิ้นลงตรงไหนไม่ใครจะตอบคำถาม ก็เหมือนดังกับใจฉัน ฉันเฝ้าเพียรทำ พยายาม ไม่ท้อแม้ถูกเหยียดหยามว่าเป็นเพียงความเพ้อเจ้อ แต่หัวใจก็ยังฝัน จุดหมายจุดนั้น ฉันมั่นใจ แม้ ยังไม่มีใครแต่ใจ ก็ยังมีเธอ ที่ก้าวไปกับใจฉัน สักวันสองเรา ต้องพบเจอ ไม่ฝันมัวแต่พร่ำหา ไม่กลัวเป็นไป ไม่ได้
และนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีนี้ ได้แก่ น้องเหมียวครับ
เหมียวขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ และทุกๆคน ที่ให้กำลังใจ และสนับสนุนมาโดยตลอด ถ้าไม่มีทุกคน รางวัลชิ้นนี้ เหมียวก็ไม่ได้มีทางได้มันมา ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ฉันจะบิน บินไป ไกลแสนไกลไม่หวั่น ภูเขาจะสูงหรือทางจะชันไม่กลัวไม่หวั่นไม่ไหว ก็ฉันจะบิน ไปหา สุดฟ้าก็คงต้องไปเก็บรอยความฝันที่มันเรียงรายให้กลายมาเป็นความจริง ฉัน จะ บิน
แคทv4 ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อน่าเป็นห่วงนะครับไม่รู้ว่าเธอจะไปได้ถึงฝันหรือไม่ต้องถามพี่แมวดูก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับแคท
สวัสดีค่ะ
ว่าทำได้ดีอีกแล้วนะครับ ก็ ละครวันนี้นี่ผมชอบมากเลย เพราะว่าน้องๆทุกคน พัฒนาศักยภาพเรื่องการร้องและการแสดงขึ้นมาได้อย่างชัดเจน แคทก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ในเรื่องของการแสดงก็ดี แล้วก็เรื่องของการร้องก็ดี วันนี้เนี่ย วิธีการร้องในลักษณะที่เป็น musical แบบนี้เนี่ยแคททำได้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็มีการ control pitch ได้ดี ถึงแม้ว่าจะมี ถูกหิ้วอะไรลอยมายังไงก็ pitch ที่โน้ตจะต้องขึ้นสูงในช่วงหนึ่งก็สามารถทำได้ดีฮิตโน้ตได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อารมณ์ ที่ต่อเนื่องจากบทบาทเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ต่อเนื่องได้ดี ไม่รู้สึกว่ากระโดดอะไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณไก่เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับน้องแคทครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงการร้องก่อนนะครับ วันนี้ร้องได้ดีมากนะ ไม่ว่าเราจะโดนอุปสรรคต่างๆ เช่นการลงไปเปลี่ยนชุดนะครับ ก็คงขลุกขลักข้างหลังขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาอย่างนิ่งนะครับ แล้วก็ร้อง control เสียงได้ดี ถูกยกสั่นเล็กน้อยปีนขึ้นไปนะครับ ก็ยังสามารถ control เสียงได้ดี ก็ถือว่ามีสมาธิดีมากนะครับ เป็นการพัฒนาที่ดี สามารถหลุดจากตัวเองใน character ของที่เราแข็งๆมาตลอดนะพี่ว่าก็ในระดับที่เราทำอยู่ขนาดนี้ก็ถือว่าหลุดจากตัวเองได้เยอะ แล้วก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าบทที่เล่นพี่ว่าถือว่าค่อนข้างยากทีเดียวอ่ะมันมีอะไรซับซ้อนอยู่ รวมถึงอันนี้พี่ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าอยู่ดีมันเป็นดราม่าขนาดนี้ได้ไง <laughs> คือน้ำตาไหลรินกันเนี่ยนะฮะคือจากด้วย character ของเหมียวที่ตอนแรกเห็นเป็นแบบลงไปชักดิ้นชักงออยู่ แล้วก็ ลงพยักหน้าเดินเดินพยักหน้าเนี่ยนะครับ มาเป็นจริงจังขนาดนี้พี่ก็อาจจะแปลกใจไปนิดหนึ่งสำหรับบท แต่ว่าถ้าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ครับโชคดีครับแคท
ขอบคุณค่ะ
คุณปังเชิญครับ
สวัสดีค่ะน้องแคท
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าน้องแคทเป็นคนที่มีเนื้อเสียงเพราะมากนะครับเสียงเพราะ วันนี้ร้องดีไม่ค่อยเพี้ยนเลยนะครับข้อติมีอยู่นิดนึงคือจังหวะเรื่องจังหวะอยู่นิดนึงนะครับผม ส่วนเรื่องการแสดงตอนแรกเนี่ยนั่งดูมารู้สึกว่าบทนี้ยาก เผลอๆจะยากที่สุดเลยแล้วก็ เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะดูขัดเขินมันต้องเกินจริงเกินจริงเสมอเลยใช่ไหมครับแต่พอได้เข้า ตอนร้องเพลงนะครับแล้วถึงบท ตอนในขณะที่ร้องก็ต้องแสดงไปด้วยแสดงในการที่เราประสบความสำเร็จได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ ตรงนี้ทำได้ดีแล้วก็ได้เห็นเลยว่าเข้าใจในการแสดงนะครับผมและจริงๆคนถ้าเกิดมีคนแบบนี้จริงๆพี่ว่าบ้านะครับพี่ว่าต้องเป็นคนบ้าแน่ๆถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราทำให้เห็นจริงๆว่าเนี่ยคือการแสดงนะครับผม ไม่รู้จะติอะไรแล้วแต่ชอบน้องโซ่เมื่อกี้นี้นะครับท่าที่การเอามือลูบปากอย่างนี้ ถือว่าทำได้ดีมากแต่โซ่จะทำได้ดีกว่านี้ โซ่ต้องไปไว้ขนที่ปากก่อนนะครับ โซ่จะทำได้ดีฝากบอกโซ่ด้วยนะคะ โชคดีค่ะน้องแคท ครับ
ขอบคุณครับแคทv4 ครับ น้องเหมียวจะไขว่คว้าโอกาสที่คุณลูกโซ่มอบให้หรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันในช่วงหน้านะครับ
นั่นสิครับ ครับผม